งแมสคอตประจำการแข่งขันกีฬาแห่งชาติปี หกห้า
การประกวดสัญลักษณ์มัสคอตประจำการแข่งขันนะคะ จะเป็นปูราชินีนะก็จะมีหลาย ๆ อย่างจะมีอะไรตามมานะคะ ก็เลยว่าจะขอปรับเปลี่ยนเป็นอันดับรองลงมา
เนี่ยผมก็ได้ ยังไม่ได้นำเรียนปรึกษาอย่างเป็นทางการกับมหาวิทยาลัยทุกท่านนะครับว่าควรจะปรับให้ ปลาของเราเนี่ยมันมี character อย่าง ผู้ที่จะมาช่วยเราทำงานจริงๆนะครับว่าท่านจะให้ใคร draft แรกที่ พี่ภาคภูมินะครับได้ช่วย นี่ก็อยากจะฟังความเห็นจากทุกๆท่านครับเรียนเชิญครับ ใช่ไหม เครื่องไม่มีไม่มีโปรแกรมโอเคครับงั้นก็เอาขึ้น
นี่ไอ้ เครื่องเขาอะไรมันต้อง
คือ จริงๆยังขาดอีกหลายอย่างครับเพราะว่าต้อง คือ
แต่ไอ้ตรงแผ่นแผ่นที่มันเป็นสีแดงตรงกลาง เนี่ยเนี่ยไอ้บริเวณเนี่ย
ครับ ครับครับครับใช่ครับครับ
คือเราต้องเลือกแบบใดแบบเราเลือกแบบใดแบบหนึ่งหรือทั้งหมด
ครับก็
ครับ
คือถ้าเราเลือกใช้ปลายี่สก
ไม่
เราก็
ไม่ไม่ใช่ครับ
ปลายี่สกเพราะว่าจากที่ประชุมครั้งที่แล้วเนี่ยเราตกกันตกลงกันว่าจะใช้ปลายี่สกทีนี้